เผยสภาพจิตใจพิธา หลังชวดเก้าอี้นายกคนที่ สามสิบ ลั่นขอพักผ่อนกับลูกสาวก่อน คณะเจรจาก้าวไกลหารือเพื่อไทยหลังรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อซ้ำ ชัยธวัชขออย่าเพิ่งรีบสรุปจะถูกผลักเป็นฝ่ายค้าน ยันพิธายังจิตใจดี ขอพักผ่อนกับลูกก่อนกลับมาลุยงาน วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่พรรคเพื่อไทยมีการประชุมร่วมระหว่างแกนนำพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลหลังที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้มีมติไม่ให้เสนอชื่อนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองโดยผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนายชัยธวัชเลขาธิการพรรคก้าวไกลวันนี้จะมีการพูดคุยถึงการเปลี่ยนแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเป็นพรรคเพื่อไทยเลยหรือไม่นายชัยธวัชตอบว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเพราะยังไม่ได้คุยกันเมื่อถามต่อไปประเด็นหลักวันนี้ที่จะมีการพูดคุยกันคือเรื่องอะไรนายชัยธวัชระบุว่าเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลต่อส่วนคำถามที่ว่ามีประเด็นที่สวไม่อยากให้พรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลและพรรคก้าวไกลอาจจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านนั้นนายชัยธวัชบอกว่าอย่าเพิ่งรีบสรุปประเด็นนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าการประชุมวันนี้ในส่วนของพรรคก้าวไกลที่เดินทางมานั้นมีนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเข้าร่วมประชุมด้วยภายหลังคณะเจรจาของพรรคก้าวไกลเข้าหารือกับคณะเจรจาเพื่อไทยใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงก่อนเดินทางกลับนายชัยธวัชเปิดเผยว่าวันนี้มาเพื่อหารือสถานการณ์ในการโหวตครั้งหน้าส่วนได้เคาะชื่อโหวตนายกครั้งต่อไปแล้วหรือไม่ยังไม่ได้มีการคุยในเรื่องนี้เป็นแค่การหารือกันและนัดคุยกับพรรคเพื่อไทยอีกครั้งซึ่งหลังจากนี้ตนจะกลับไปประชุมกับสสที่พรรคก้าวไกลวันนี้จึงมาคุยกันเพื่อประเมินสถานการณ์ว่าการโหวตครั้งหน้าแนวทางจะเป็นอย่างไรผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าสำหรับคณะเจรจาในฝั่งพรรคเพื่อไทยประกอบด้วยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและนายประเสริฐจันทรวงศ์ทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยขณะที่แนวโน้มหากการประชุมครั้งหน้ามีโอกาสที่จะพลิกพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนั้นนายชัยธวัชมองว่าเรื่องนี้นายพิธาเคยแถลงไว้หากประเมินแล้วความเป็นไปได้ที่ก้าวไกลจะไม่มีโอกาสที่จะได้รับเลือกตั้งเป็นนายกจริงๆก็คงต้องเปิดโอกาสให้กับประเทศแต่ต้องอยู่บนกรอบคือเป็นการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันของแปดพรรคและ เอ็ม โอ ยู ที่ลงนามร่วมกันไว้ส่วนมีโอกาสที่จะต้องแก้ เอ็ม โอ ยู หรือไม่ ยังไม่ไปถึงตรงนั้น และหากเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจริง จะมีการแก้ไขนโยบายต่างๆหรือไม่ นายชัยธวัชตอบว่ายังไม่ได้คุยรายละเอียดกัน ในเรื่องกรณีที่นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยบอกว่ากระบวนการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่เอาเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้น นายชัยธวัชกล่าวว่ายังไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้และยังไม่มีข้อสรุปอะไรในช่วงท้าย นายชัยธวัชบอกด้วยว่าเมื่อคืนนี้ได้คุยกับนายพิธา ยืนยันมีจิตใจที่ดีและเข้มแข็งดี แต่ที่ผ่านมาไม่ได้พักผ่อนเลย จึงขอเวลาไปพักผ่อนกับลูกสาว หนึ่งถึงสอง วันนี้ และจะกลับมาเริ่มทำงานอีกครั้งในวันเสาร์นี้